วันที่เท่าไหร่วะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะอ๋อ5เดี๋ยวกด5ให้ เดี๋ยวกด5ให้ว่ะ เดี๋ยวเปิดให้กล่องสุ่มเครื่องราง จริงๆแล้วหนูอ่ะไม่อยากให้เล่นแบบหลายตัวเลยนะคะไม่อยากให้ลงทุนเยอะ <coughs> เพราะว่า มันมีซุมันออกซุมือค่ะ มันออกตลอด เดี๋ยวหนึ่งจะ ขอเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลงให้ในกลุ่มก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะแจกให้หน้าไลฟ์นะคะทุกคน แล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอแล้วก็ให้ทุกคนหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เลยนะคะ3ตัวบน เลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัว นะคะเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัว แล้วก็รางวัลที่1หาไว้เลยค่ะเลขท้าย2ตัว ใบเดียวก็ได้เสียวหลายรางวัลอยู่นะคะ อ่ะสวัสดี 28,000 นะคะ 28,400 คนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดกล่องสุ่มเครื่องรางกล่องสุ่มเครื่องรางในที่นี้หนึ่งขอพูด5นาทีพอนะคะกล่องสุ่มเครื่องราง5นาทีพอ ป้าอีกเครื่องหนึ่งมาให้เมียหน่อยเร็วๆเครื่องรางในที่นี้ก็คือ อะไรกล่องสุ่มเครื่องรางคืออะไรขอแจ้งก่อนนะคะ กล่องสุ่มเครื่องรางคือ หนึ่งจะ หลายๆคนน่ะได้ไปแล้วนะคะ บางหลายๆคนน่ะได้ของแจกไปแล้วนะคะที่อยู่ในกล่องนะคะที่อยู่ในกล่องในซองนะคะในซองพัสดุหรือในกล่องพัสดุได้แล้วนะคะใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถทักกลับมาถามแอดมินได้นะคะว่าคืออะไรนะคะมันเป็นของแจกนะคะเป็นของแจกให้กับ ลูกเพจนะคะให้กับลูกเพจให้กับลูกค้านะคะ แต่ได้แล้วอะ แบบไม่อยากให้รีวิวนะคะคือไม่ต้องรีวิวก็คือได้แล้วก็คือแบบ เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องรีวิวนะคะ อ่ะหนึ่งจะเปิดกล่องสุ่มเครื่องรางทุกคนขาอย่างเหรียญปู่เนี่ยปกติแล้วอ่ะหนึ่งปล่อย499เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์เนี่ยหนึ่งปล่อย399ปีเสียมหาเศรษฐีเนี่ยหนึ่งปล่อยอยู่399ปีเสียหยกเนี่ยหนึ่งปล่อยอยู่299ปีเสียดูซับหนึ่งก็ปล่อย299ปีเสียหินถูกหวยหนึ่งก็ปล่อย299ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงหนึ่งก็ปล่อย299 ธูปกับแหวนเนี่ยแหวน199ธูป159 บาทวันนี้หนึ่งขอปล่อยกล่องสุ่มนะคะแต่กล่องสุ่มรอบนี้หนึ่งขอแจกไปเป็นมือถือแล้วกันนะคะขอสุ่มไปเป็นแบบสุ่มแจกมือถือให้สัก10รางวัลนะแต่สุ่มในที่นี้ก็คือกล่องสุ่มราคา299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ เรื่องจริง กล่องสุ่มราคา299 บาทจัดส่งฟรีค่ะคือลูกค้าเนี่ยหนึ่งการันตีเลยค่ะของในกล่องมูลค่าไม่ต่ำกว่า299 บาทแน่นอน ลูกค้าได้เหรียญไปก็คุ้มแล้วค่ะ เหรียญปู่ รุ่นมหาโภคทรัพย์เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยก็คุ้มแล้วค่ะ ไม่มีต่ำกว่าการันตีนะคะว่าของที่ลูกค้าได้ไปจะราคาไม่ต่ำกว่า299แน่นอนนะคะกล่องสุ่มเครื่องรางคือบางคนได้มหาเศรษฐีไปมหาเศรษฐีเส้นละ399 บาทลูกค้าได้ไปก็คุ้มแล้ว299 บาทจัดส่งฟรี299 บาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ CF 299เลยค่ะนะคะสุ่มแจกมือถือไป10เครื่องแล้วกันนะคะขอ299คือไม่ต้องโอนค่าส่งแล้วนะคะลูกค้าจ่ายแค่นี้พอส่งฟรีให้เลยนะคะจ่ายแค่นี้พอส่งฟรีให้เลยหนึ่งขอไปที่ รัฐบาลก่อน รัฐบาลไทยงวดนี้หลายๆคนก็ถามว่าหนึ่งชอบอะไร เดี๋ยวคืนนี้หนึ่งจะปล่อยตัวชอบนะคะว่าหนึ่งชอบอะไรชอบอะไรมากที่สุด ถ้าใครถ้าไม่ตรงใจก็คือแบบเอาตัวชอบของหนึ่งไปจับกับตัวชอบของคุณก็ได้แล้วมันก็จะออกมาเป็นตัวที่แบบ โรงงานส่งแบบมาให้ค่ะโอเคแป๊บนึง มันก็จะไปเป็นตามตรงตามตัวที่คุณแบบต้องการ นะคะ อ่ะ ทุกคน อันนี้คือตัวที่หนูชอบ ตัวที่หนึ่งชอบนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งชอบตัวไหนนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งชอบตัวไหนแต่อันเนี้ย ใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นบัญชีมีแค่บัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88ร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดนะคะไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นค่ะลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นใครรับพิมพ์ CF 299 CF แล้วทักไลน์ได้เลยค่ะใครรับ CF 299 CF แล้วลูกค้าทักไลน์ได้เลยค่ะกล่องสุ่มเครื่องรางนะคะ สุ่มแจกมือถือไปให้10เครื่อง เดี๋ยวคืนนี้ ไม่แน่ใจคืนนี้ไม่น่าจะทันหรอกน่าจะเป็นคืนวันที่7ที่8นั่นแหละ เลขธูปเลขธูป เลขธูปคืนวันที่7วันที่8นั่นแหละ อามาอายอยากได้ของให้ทีมงาน ขอจัดมาโหลดค่ะขอมาโหลดอะไรยัง ชิจัดให้ ชุด PPE ยังอยากได้บอก โอเค เดี๋ยวมาใหม่ คืนนี้ดูก่อนถ้าเลิกงามยามดีก็สิไปจุดให้ โอเค โอเค